โรงเรียนกุฉินารายณ์
มันมีเทศบาล1เทศบาล2
นี่เดี๋ยวฟังในขึ้นเอง ฟังสเต็ปขาไปหมด ไปท่านฟัง ไปยันขาออกกัน แย่งกันออก
เปิดรายการแข่ง
หมดกลับไปหมดค่อย
ตัวหลังเขาแรงตัวหลังเขาแรงมองยัน ไปฟังว่ะ นี่อะไร นี่ 200มันเหมือนจุด200เหมือนยังออกมา
หมดนะห้างหมดเกาะหมด
จุด200เมื่อ
ประกาศนะคะ ในรายการที่ 117 วิ่งผลัด 3x800 เมตร
หมดขึ้นเลยหมด
รอบชิงชนะเลิศ เนื่องจากไม่มีนักกีฬาเข้าทำการแข่งขัน เราจึงตัดออกจากโปรแกรมตารางการแข่งขันค่ะ ประกาศอีกครั้งนะคะ รายการที่ 117 วิ่งผลัด 3x800 เมตรประชาชนหญิง รอบชิงชนะเลิศ
อันเลยหมด
เข้าทำการแข่งขัน
หมดขึ้นมาหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมด
แข่งขันค่ะ
เรียนหลายดีมาอยู่ที่เรียนได้อยู่ เรียนหลายดีเรียนได้อยู่
ค่ะส่วนในภาคบ่ายนะคะ เราจะเริ่มต้นการแข่งขันในรายการที่ 122 นะคะ วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร รุ่นอายุ 15 ปีชายนะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ เป็นรายการแรกนะคะ ในเวลา 13:30 น.ค่ะ
เพชรเพชรรอบนึงเพชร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  เพชรรอบนึงเพชรรอบนึง
เพชรอีกรอบหนึ่งเพชรขึ้นเลยเพชร
นาฬิกา จัดเลยเพชร400
เงินมาเบิด บ้าบุ
ฟังนาที57ฟัง
จัดไป
เพชรอัดเข้ามาเพชรอัดเข้ามาอัดเข้ามาอัดแรงเลยเพชร
หมดเลย เร็วเร็ว วางไหลไปบ้าง หมดครับหมดรอบสอง รอบสอง วางไหลไปบ้าง ฟังขึ้นไปฟังข้างหลังมาแล้วฟัง
รอบสุดท้ายฟังรอบสุดท้ายไปถึงฟัง ไปเลยสุดท้ายขึ้นเลยฟัง
ฟังฟังฟังมา
ฟางต่อไปฟาง ฟางขึ้นเลยฟาง ฟางขึ้นเลยฟาง ฟางขึ้นมา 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 ฟาง เร็ว ฟาง ฟาง เร็ว ฟาง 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 เร็ว ฟาง ฟาง เร็ว ฟาง เร็ว ฟาง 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 เร็ว ฟาง เร็ว ฟาง เร็ว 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 เร็ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการที่ 1